สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับมาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำวันกันนะ วันนี้เป็นวันเสาร์ ที่ เจ็ด ธันวาคมนะครับ วันนี้ฟุตบอลเตะกันมากมายนะครับ มีให้ทุกท่านเลือกเชียร์กันเพียบเลยนะครับ ทั้ง ห้า ลีกดัง แล้วก็ลีกอื่นๆอีกมากมายนะครับ วันนี้นะครับสองคู่ที่เราจะมาพูดถึงกันก็จะขอพูดถึง สอง คู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับผม ไปดูคู่เร็วสุดเลยละกันนะครับ คู่แรกจะเป็นช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ เป็นศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับ ระหว่างเอเวอร์ตันเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ เอเวอร์ตันปัจจุบันอยู่อันดับ สิบห้า นะครับ สิบสี่ คะแนนจาก สิบสี่ เกมก็อยู่เหนือโซนตกชั้นอยู่ ห้า คะแนนนะครับ ผลงานของพวกเขาคือก่อนหน้านี้นะครับ ห้า เกม ไม่ชนะใครนะครับ ปัญหาหลักของเอเวอร์ตันเลยคือเรื่องของเกมรุกนะครับ ที่ยิงประตูได้น้อยมากๆนะครับ ห้า เกมที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือยิงได้แค่ลูกเดียว นะครับ แล้วก็เสียไปถึง ห้า ประตู แล้วก็ไม่ชนะใครเลยนะครับ ก่อนที่ล่าสุดเนี่ยจะมาเอาชนะ วูลแฮมป์ตันได้ สี่ศูนย์ นะครับ ก็เชื่อว่าน่าจะได้เรื่องของความมั่นใจกลับมาไม่น้อยเลยนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับ อีกหนึ่งคู่แข่งร่วมเมืองฝั่งมุมแดงนะครับ ก็ต้องบอกว่าผลงานดีอย่างต่อเนื่องนะครับ เกมล่าสุดอาจจะเล่นไม่ดีมากแล้วก็เกือบแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ แต่ว่าก็ยังเก็บผลเสมอแล้วก็เอาหนึ่งแต้มมาได้นะครับ ลิเวอร์พูลยังคงฟอร์มดีนะในภาพรวมเลยนะครับ ไม่แพ้ใครมาต่อเนื่อง สิบเจ็ด เกมจากทุกรายการนะครับ แล้วก็ชนะมารัวๆเลยนะครับ สิ่งที่เป็นจุดเด่นของลิเวอร์พูลเลยคือเรื่องของเกมรุกนะครับ ที่ผลิตสกอร์ได้มากมายนะครับ ยังต่ำสองประตูติดต่อกันมาแล้วหลายเกม นะครับ เก้า เกมที่ผ่านมาเนี่ยยิงยังต่ำสองลูกทุกนัดเลยนะครับ ฟอร์มดีมากๆ วันนี้ถึงแม้จะเป็นศึกผ่าเมืองนะครับเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ผมคิดว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ภาษีดีกว่าเยอะเลยนะ ทั้งเรื่องของผลงานนักเตะ อ่าแล้วก็เรื่องของเกมรุกที่วางผงได้นะครับ เอเวอร์ตันอาจจะมีเกมรับที่ดีถ้าเกิดดูจากเกมที่ผ่านๆมา แต่ว่าอย่างเกมนัดที่เจอกับแมนยูเนี่ย ก็ถือว่ามีจุดบอดเหมือนกันนะในการเจอกับทีมใหญ่นะครับ วันนี้เจอกับทีมที่เกมรุกน่ากลัวที่สุดทีมหนึ่งณตอนนี้ผมเชื่อว่าโอกาสต้านทานเนี่ย น่าจะมีน้อย นะครับ วันนี้ผมคิดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะเอาชนะได้นะครับ แต่ว่าจะชนะกี่ประตูอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมฟันธงสกอร์เล่นๆแล้วกันนะ ผมคิดว่าเกมนี้น่าจะออกประมาณสัก สองศูนย์ มันก็ สามหนึ่ง นะครับ ผมว่าสกอร์น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับ ไปดูกันที่เกม ระหว่าง แมนยูไนเต็ดนะครับ เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ แมนยูไนเต็ดครับ ในยุคของรูเบนอาโมริมครับ ก็พบกับความพ่ายแพ้ซะแล้วนะครับผมในเกมล่าสุดที่เจอกับอาร์เซนอลนะครับ ซึ่งแพ้ไป ศูนย์ต่อสอง นะครับ ก็เกมนั้นต้องบอกว่า แมนยูเป็นรองกว่าค่อนข้างชัดเลยนะครับอาร์เซนอลเป็นฝ่ายที่ผลิตอะไรสร้างโอกาสอะไรต่างๆได้ค่อนข้างดีกว่าแล้วก็มีทีเด็ดมากกว่าโดยเฉพาะการเล่นลูกตั้งเตะนะครับที่เตะมุมอยู่ฝั่งเดียวเลยสิบกว่าครั้งแล้วก็มีส่วนกับการได้ประตูด้วยนะครับ วันนี้เจอกับฟอเรสต์ที่จริงๆปีนี้ผลงานค่อนข้างโดดเด่นนะแต่ว่าช่วงหลังก็ถือว่าค่อนข้างจะ ฟอร์มตก เพราะช่วงหลังเนี่ยยามเจอกับทีมใหญ่นี่แพ้ตลอดเลยนะเจอนิวคาสเซิลก็เป็นทีมชั้นนำนะครับแพ้ไป หนึ่งสาม เจออาร์เซนอลกดไป สามศูนย์ แล้วก็ล่าสุดเจอกับแมนซิตี้ก็แพ้ไป สามศูนย์ นะครับ วันนี้ต้องเจอกับอีกหนึ่งทีมใหญ่อย่างแมนยูไนเต็ดแต่ว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็เป็นอยู่ในช่วงที่กำลังสร้างทีมใหม่ ก็อาจจะมีหลายๆสิ่งที่ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับแต่ว่าเกมผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดครับหลังจากที่เกมนัดที่แล้วเนี่ยมีผู้เล่นตัวหลักติดโทษแบนก็คือไมนูกับลิซันโดวันนี้สองกำลังหลักสองคนนี้จะกลับมาลงสนามได้ผมเชื่อว่า เกมรับแดนกลางน่าจะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ ที่เหลือก็เป็นเรื่องของเกมรุกแล้วนะว่าจะยิงประตูได้หรือเปล่านะครับไม่ว่าจะเป็นพวกบรูโน่ เฟร์นันเดส มาคารัสฟอร์ด อาอาจจะเป็นเซิร์กซีหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นฮอยลุนหรือว่าจะเป็นอามาเดียโรอะไรพวกนี้นะครับผมเชื่อว่าเกมนี้ผมมองว่า แมนยูไนเต็ดน่าจะมีอะไรที่ปรับจูนได้ดีกว่าเดิมเกมนี้น่าจะมีโอกาสคว้าชัยได้อย่างน้อยผมเชื่อว่าเฉือนได้นะอาจจะเป็น สองหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับ และนี่ก็เป็นสองทัศนฟุตบอลที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ